ผ่อน 7,000 บาทกับ REVO SingleCab นะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2021 ค่ะ ราคานะคะ ถูกมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็สามารถมาดูได้เลยแต่งซิ่งให้พร้อมด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้โหลดต่ำเรียบร้อยเลยนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทออกได้ทุกอาชีพนะคะ มาดูในส่วนของภายในรถกันนะคะ พวงมาลัยแอร์แบ็คคู่หน้าให้เรียบร้อยนะคะ กรณีนี้นะคะ เรารับประกันซ่อมทุกอาการภายใน 30 วันให้ลูกค้าอีกด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทของทางเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ นี่แล้วก็ชุดเครื่องเสียงค่ะ ใช้งานได้ปกติเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าค่ะ ใครสนใจตัว REVO SingleCab คันนี้สามารถมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะ นี่จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของเรานะคะ มีตัวเพจให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีท่ออินเตอร์แถมไปให้ด้วยนะคะ แต่งซิ่งพร้อมค่ะ ระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมแน่นอนค่ะ ลูกค้าใครสนใจรถคันนี้ห้ามพลาดแน่นอนเพราะว่าผ่อนถูกมากๆด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็ถูกเช่นกันค่ะสำหรับใครที่สนใจตัว REVO คันนี้นะคะ ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เราด้านล่างได้เลยค่ะ